สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับพอดีวันนี้เจอเกม <laughs> เกมกระแสเกมหนึ่งนะครับ เห็นว่าเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้ แต่ว่ามัน late หน่อยนะครับเกมนี้ ก็ ผมจะอัดแค่พอที่อัดได้นะครับ มัน18บวกนะ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูกัน ชื่อเกมว่า Rise of Eros นะฮะ เป็นเกมแนว Turn Based นะฮะ หวือหวาอยู่พอสมควรนะหวือหวาแบบเกินปุยมุ้ยอะนะ อาจจะเปิดได้บางโหมดนะครับผม แต่ตัวละครสวยมาก นี่มันเป็นเกมแนวที่ผมชอบเล่นแหละ ผมชอบเล่นเกมแนวนี้เลย แล้วพอดีมาเป็นแบบนี้ด้วย นี่ครับตัวละคร ตอนนี้ผมเลเวล7แล้วนะครับ ได้ไปเล่นบ้าง มีการ battle นะครับ อันนี้ก็ <laughs> เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้ มีการสุ่มนะครับ เนี่ยครับมีโหมดสุ่มอาจจะได้แค่นิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวผมสุ่มเลยแล้วกัน เพราะอยากได้ตัวละครมาเข้าทีมอยู่ครับ มันตัวผมมันไม่เก่ง อยากได้ SSR นะฮะ หายไปช่วงนี้ไม่ได้อะไรครับ ลูกไม่สบายครับ เดี๋ยวได้อ่านอีกแล้ว ไปเปิดจนหมดนะครับ อยากได้ตัวละครนะครับผม เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ผมได้แล้ว
Good morning, Mr. Eros. Last night was unforgettable.
ไม่รู้ตัวไหนนะครับ เพราะว่าทีมมันสู้ไม่ได้ครับ มีแต่ SR โอเค น่าจะตัวนี้น่าจะเก่งหน่อย โอ้ได้ตัวเก่งๆหน่อยค่อยมีชั่ว นี่ผมไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดนะ ไม่รู้ผมไปโหลดจากไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อันนี้ item นะครับ อันนี้เป็น item จะเปิดให้หมดเลยแล้วกัน อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ตัวละครแน่เลยฮะเนี่ย อ๋อ SR ก็ยังดี มันเหมือนมันเอาของไปรวมๆกันได้ครับ ทำให้ จึ๊บ ดีได้ SSR ตัวหนึ่งนะโอ้ทีมน่าจะเก่งขึ้นเยอะ นะพออัดแล้วได้เลยนะครับตอนแรกผมเปิดไม่ได้เลยเล่นมาเมื่อวาน เปิดอะไรไม่ได้เลย ไปสุดท้าย โอเคไอเทม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเกมนะครับว่า มันเป็นประมาณไหน เย่นะครับเย่เลยโหเจ๋งมากเดี๋ยวมันมี auto select อะมันแบบ มันกด up ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่อาวุธ อันนี้ไม่มี เดี๋ยวเอาตัวที่มัน อ๋อตัวนี้ไม่ได้ใส่ของยังน้อยเลยนะครับผม ตัวละครสวยมาก แล้วก็มีปาร์ตี้มันเหมือน นี่ มันมีค่าพลังอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้มันจะเป็น quest มันเหมือนมัน claim all อะไรได้เรื่อยๆนะครับเก็บเล่นแล้วก็มาเก็บเล่นแล้วก็มาเก็บ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว โหมดเกมนะครับ 2-5 แล้วเดี๋ยวนะ อันนี้แล้วกัน ผมกลัวเจอบางอันมันเป็นเนื้อเรื่อง แล้วมันก็ ไป โหถ้าใครแบบเก่งภาษาอังกฤษและอ่านแปลได้นะมันดีเลยฮะผมอะแปลไม่ออกนะต้องขออภัยครับบางทีมันมีเนื้อเรื่องน่าสนใจอยู่ นี่ครับ มันเป็นกด auto แล้วก็คูณ2ได้ เรา auto เลยครับจังหวะนี้ กระตุกนะครับกระตุกนะครับ มีกระตุกนะครับ เอาจริงๆเป็นเกมแนว 18 บวกนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเกมนี้ 18 บวกเลยล่ะ <laughs> hardcore จัดเลยนะผม จริงๆว่าตั้งแต่เล่นเกมมาก็เพิ่งจะเคยเล่นเกมเนี้ย เกมแรกเลยนะ <laughs> โอเคก็เป็นการต่อสู้ประมาณนี้ครับก็มีโหมด hard มีอะไรให้สะสม นี่ก็เหมือนดันเหมือนอะไรนะครับเข้าไปได้ หาธงหาทองหาน้ำยาไว้อัพตัวละครนะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆมันมีอีกโหมดหนึ่งนะเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปน่าจะลงไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ไอเทมต่างๆ ตัวเกมเล่นเข้าใจง่ายมากเลยครับ ตัวละครสวยงาม นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้กับพ่อบ้านเล่นเกมก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> บ๊ายบายครับ